สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน วันนี้มามาโฮมกันม่วนซื่นหลายคู่หลายคน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่งโลกที่มีแต่เสียงร้องเสียงลำเสียงพิณพี่น้อง ให้พี่น้องคลายเครียดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มีแต่ม่วนพี่น้องจะคิดหยังหลายเรื่องอดีตแก้บ่ได้มีแต่อนาคตก็มาบ่ถึงอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข วันนี้มายามครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งผมนั้นเคยฟังเพิ่นตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวส่ำน้อยจนนี่เป็นบ่าวส่ำเฒ่านะ <laughs> ที่เป็นผู้ใดนั้นพาพี่น้องมาเบิ่งครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอขออนุญาตติดไมค์เนาะแม่เนาะนี่ใส่ๆเนาะบาดนี้เนาะ
เอาใส่ใส่
เน็บเน็บใส่แขนเออเน็บเส้น
ใส่ใส่คอเสียนี่ก็ได้หวะ
ครับเน็บใส่ข้อเสือเนาะแม่เนาะขออนุญาตเออ
ไหม
ขออนุญาตครูบาอาจารย์ ก่อนอื่นขอถามคุณแม่
ค่ะ
อันนี้อันนี้บ้านหยังคุณแม่
บ้านท่าสร้าง
ตำบล
ตำบลวังเพิมอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ขอขออนุญาตถามมันคุณแม่ชื่อหยังก่อน
แม่สงบ
โอ้แม่แม่สงบ
เออแม่สงบบ้านท่าสร้างนี่แหละตะกี้ตั้งวงการ
คุณท่าสร้าง โอ้ตั้งวงวงหมอลำ
เออมีวงมีวงหมอลำ
อันคณะหยังแม่
อีสานเจริญศิลป์
นี่ล่ะผมนอนฟังแต่ก่อนอีสานเจริญศิลป์ตั้งโอ้หลายปีแล้วไงเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้ว
หลายปีจนจนผมจำบ่ได้ละรับตั้งที่แรกรับรับงาน
เออ อืม โอ้ยหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทคันแม่นคันแม่นซุมื้อก็สิแสนน้อยๆเนาะ
อันกะสิแสนอยู่แล้วคันเฮาบ่โด่งดังก็ได้
ซึ่งแสน ครับมันดังอยู่ในช่วงนั้นดังดัง
ดังอยู่แต่ว่าก็วัดว่าล่ะมันยุ่งมันยากน้ำเงินน้ำคำนี่ล่ะลูกน้องก็โอ้ยวัดว่าล่ะคนหลายคน
ครับ ครับธรรมดาครับแม่คนหลายคนปกครองแต่แต่แต่อยู่ในเฮือนกับแห้งเนาะแม่เนาะ
อืม แมน แมนมันก็เลยยุ่งเลยยากกะเลยผู้ลูกสาวลูกชายก็เลยว่าเซาซามันยุ่งมันยากหลาย
อืม ย่านแม่เมื่อย
เอออันเอาใจคนมันมันคนหลายคนเนาะเอาใจยาก
ครับ
เออว่าผู้นี้คันเฮาฮักคันเฮาเว้ากับผู้นี้ก็ว่าเฮาฮักผู้นี้ไปจังซี่นะมันคนหลายคนลูกหลายพ่อหลายแม่มาอยู่นำกันเอาใจยาก
<laughs> แม่นมามาอยู่นำกัน คุณแม่ผมขออนุญาตถามตอนนี้คุณแม่อายุหลายปานใดแล้วครับ
เออ หกสิบหก
หกสิบหกโอ้ยังแข็งแรงยังแข็งแรง <laughs> ยังแข็งแรงยังสดใสอารมณ์ดี มางวดก่อนว่ามาให้แม่ร่ำให้แม่ว่าอย่าลืมก่อนร่ำ
บ่แม่นอยากดอกมันมันอยากอายอยากออกแก้วว่างแก้วอยากแล้วอยากอาย
เออ โอ้มันเป็นเป็นธรรมดาเนาะแม่เรื่องอันนี้
มันเท่าหลายแล้วนะ
ครับ แต่ผมยังอายุบอนพ่อหกสิบผมยังเข่า
เออก็ธรรมดาล่ะ
เศร้าเศร้าโลกเล็กแล้ว
อืม
ลงหน้าลงหลังแล้วซุมื้อนี้
อืม
อันอยากให้คุณแม่ เมตตาว่าว่าใส่เข้ามาเมตตาล่ำลงช่อง YouTube ให้ลูกให้หลานครับโลกของเผิ่ง
จ้ะ
ครับลองมึงแค่ก่อนนะแม่เนาะ
โอ้ยคันหามันหลงมันลืมก็จำเป็นเด้อ
ครับ โอ้ยอย่าว่าแต่คุณแม่แต่ผมยังหลงยังลืม
ตอนนี้เด้อก่อนคอน อ่อนลงบันสีมวนนางขอชวนพี่น้องมาคอยจ้องเบิ่งนิทาน พวกลูกหลานคณะนี้บ่อวดแข่งแสดงภัย แล้วแต่ความพอใจพ่อแม่ฟังอยู่ทางไกล ดีปันใดคนบ่ยองโอสาลองเจ้าเบิ่งแนง ย่านแต่ไปบ่ได้เพราะแต้มหนึ่งคะแนน หนูนี่ยังบ่กล้าอวดว่าโตเดียน แต่แม่ที่ก็ยังผิดแต่สีขาก็ยังลม สมหัวใจ อยากให้ดังคือว่าอามีคะแนนล้นเลือน คนผู้ฟังบ่ยองสิดังได้บ่อนจังได้ พ่อแม่ฟังอยู่ข้างใต้ ดีหรือสัวให้ชมเอา ตัดสำเนาในนิทาน ขนานดู กะพอ หัว
อ๋อ โอ้ผมเสียดายผมเสียดายงวดที่แล้วแม่เอ้ย อ๋อเสียงหลายครับเ
โอ้ ยอยากหัวนะ
ขอบคุณขอบพระคุณหลายๆแม่เอ้ยที่แม่ลำม่วนป๊าด
จ้า โอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง คนอำเภอสีชมพูมีแต่ศิลปินอำเภอสีชมพูเฮาศิลปินหลายแม่หลายอีหลี
แม่นแม่นหลายอยู่
หลายแห้งจนว่า ถ้าสีชมพูนี่บ่ได้ไปนำหมอลำทางอื่นนี่ห่วยกระเทือนอยู่เลยเนาะแม่เนาะ <laughs> มันหลายคนแม่ นักดนตรี
แม่น
หมอร้องหมอลำพระเอกนางเอกตลกอยู่สีชมพูหลาย
แม่นแม่น
ครับแม่นอีหลี
กำนั้นเอ้ยการที่มาถึงบ้าน น้าน้องเปียงบอนด้านยง ความหม่อนใหญ่จึงพาผู้มันลดสู่บทวันเพื่องจึงถึงงอนบ่ย้อนยาน ยายเลยบากกาวตานลอยเล่เหลี่ยมเตรียมคำตวง เว้าเลี้ยงกิ่งมันมันบัว เลี้ยงเงินยันเฝ้าซ้ำ เลี้ยงเงินคำมาขอกู จากสามหมื่นคงเห็นดัวกูหน้าบ้านบ่ต้องวัน เอาใบที่มาประกันนะกันได้สามหมื่นแท้สิไปซื้อว่าแม่ควาย ความคาดหวังบ่วันด้วยควายตัวใหญ่แห้งมันลาย สงสารยายผู้มาหาเทิงพ่อตาผู้มาเบา สรุปเอาเพียงย่อขอยืมเงินเพียงสามหมื่น ยืนเอาไว้ที่บ้าน ตากันไว้ ที่ไทยคืน กำนันเอ่ย
โอ้ว่าจะได้แม่แม่ซื้อหยังคือแม่ในเรื่องซื้อหยังกว่า
มันเริ่มหัดซื้อหมอลำแล้ว
เออ มาบ้านกำนันนี่เพื่อสิมายืมเงินสามหมื่นวาสนะ
จ้า
โอ้
อยากได้เงินจากสามหมื่นไปซื้อแมงว่าตัวควาย
โอ
ขั้นออก้แม่แพ้ลูกแล้วก็สิหาขายมาใส่หนี้ดอกพอกำนัน
โอ้มา โอ้อันนี้พ่อกำนันกับบ่ขินขัดดอกครับพ่อกำนันนี่แต่ว่าตอนนี้พ่อกำนันขอยืมแม่
มาสิมาหัวกันได้หวะ
มา มาเสียวมาสิ ซื้อบุญมีบ่
บัว
บ่แม่นนี่เนาะ
บ่แมนบ่แมน มันคนคนละเลียง
บุญบุญบ่สมบวชแม่นบ่แม่นนี่
บ่บ่แม่นบุญบ่สมบวชมันเป็นเลียงโอ้ยฮ้อนหลายเปิดพัดลมให้เนี่ย
ติ ครับครับขอบคุณ
เออฮ้อนหลาย
ขอบพระคุณหลายๆแม่ขอบพระคุณครับ
จ้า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 สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องอย่าลืมด้วยครับเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่คุณแม่สงบนะแม่เนาะ
เอามาเต้ยข่อยสิเต้ยให้หมดเจ้าฟ้อนบัดเนี่ยมา
เออมามามาฟ้อนแม่มาฟ้อน
เร็ว โอ้ฟัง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  ฟัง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 พี่จ๋าจงฟังสาวน้อยคนนั้นยังไม่มีสอง ยังขาดผู้ชายมาคองขาดผู้ชายมาคองทันทีพี่จองหัวใจยังว่างยังบนนางหัวใจเลี้ยวไว้ นี่นั่น ใจใดยังไม่มีสองใจใดยังไม่มีสองเดือนที่ได้จองน้องยังคือสาวตัวน้องนี่เป็นคนลาวตัวน้องนี่เป็นคนลาวถึงไม่มี ยาวเพียงไร ลืมแล้ว ไอ้ลืมยังไง แต่ยังไงเนี่ยลืมหมดแล้ว
<laughs>
เอาไหมก่อนไหม อ้าวใหญ่ไหมโอ้ยเปิดลืมเปิดล้ำ วางไหนก่อนหลังละ เอามันลืมตัวเรามาขึ้นว่า งับเข้ามา
นั่นนั่นสิบ่นำมารับสิบ่เนี่ย มาจากแม่มุเจ้าน่ะ
เอามันลืมตัวละโอ้ดำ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 โอ้ดำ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 ถึงดำน้องก็จะมาให้ถึงแต่จะดำหัวใจดำนอกขาวในขาวจิตขาวใจนะไออุลาน้องปาตนาน้องเป็นผู้กอง
ลืมว่าเออ
จองอีนางขอจองไว้ จองอีนางขอจองไว้โอ้ยใจไรใจขันเบ้าบ่แน่ตัวเบ้าบ่แม่ทั้งเจ็ดในสารนาพี่น้องมาแล้วแม่นเบ้าไม่ให้ไอ้น้ำบ่นา มันเสียงไปบ่ไหวไหม
เพียงบ่ไหว
บ่ไหวบ่
ไหมหน้าน้ำบ่ห่องฝนตกลง
ฝนตกลงอะไร
น้ำบ่ตอง
ไม่แว้นน้องมียันแต่ห้างไม่สางน้องมาลอยใจแน่น้องมันหน่อยใจแน่น้องมันหน่อยยังหอยน้ำบ่สงกาตลาดแล้วบ่สมเพียงขายขายได้ค่าบ่แพงไปบ่ไหว
ดอแดดอแดดองแดงดอแดผู้ดอแดดองแดง
โอ้ยเอา
ขอบพระคุณคุณแม่หลายๆครับคุณแม่ยามมาพี่น้อยนึงขอบพระคุณคุณแม่หลายๆที่เมตตาลงช่อง
ค่ะค่ะค่ะ
YouTube ของผม
ค่ะ
ครับม่วน บ่คิดว่าผู้เฒ่าสิร่ำม่วนปานนี้แม่ป๊าดสมเป็นครูบาอาจารย์ดีๆพี่น้องนี่แหละครับรุ่นเก่าๆรุ่นเก่าแต่เก่าครับขอบพระคุณให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความสุขกายสำบายใจร่ำรวยมีสุขภาพจิตสดใสสุขภาพกายแข็งแรงคือกันเด้อคุณแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งครับขอบคุณครับ
โอ้ย ค่ะโอ้ยมันเข้าแล้วมันก็ลืมหน้าลืมหลังมันบ่ได้ทวนซุมื้อเนาะ
ครับ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆ ที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทย เข้ามากด ซับสไครบ์ ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึมผมบ่ลืม คุณท่านที่ติดตาม ผลงานโลกของเผิ่งนอพอนอพอพนอพอ